ยิ่งใหญ่อลังการฟรีคอนเสิร์ตเสกโลโซ ตลาดใหญ่มากมาร์เก็ต ริมหาดจอมเทียนพัทยา รวมเฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟรีคอนเสิร์ตเสกโลโซ คอนเสิร์ตเต็มวงใหญ่ ตลาดใหญ่มากมาร์เก็ต ริมหาดจอมเทียนพัทยา จัดยิ่งใหญ่เฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติ คอนเสิร์ตเสกโลโซ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ฟรีคอนเสิร์ตเสกโลโซ ร่วมศิลปินไทเกอร์และหนุ่มหนุมาน งานนี้เสี่ยบอยจัดยิ่งใหญ่ เริ่ม สิบเอ็ด สิงหา งานพัทยามากันใหญ่มาก ชมประกวดแรปเปอร์ สดสดบนเวที ภายในตลาดใหญ่มากมาร์เก็ต วันที่ สิบสอง สิงหาเสกโลโซ นำทัพระเบิดความมัน ณ ลานคอนเสิร์ตตลาดใหญ่มากมาร์เก็ต
สวัสดีครับ ผมเสกโลโซนะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับพบกับคอนเสิร์ตมันใหญ่มากที่พัทยานะครับ เสี่ยบอยดำเนินงาน Rock and Roll แน่นอน
ยิ่งใหญ่อลังการคอนเสิร์ตเสกโลโซต้อนรับท่องเที่ยวเมืองพัทยา คอนเสิร์ตเสกโลโซใหญ่มากมาร์เก็ต ริมหาดจอมเทียนพัทยา ณ ตลาดใหญ่มากมาร์เก็ต เสี่ยบอยสั่งลุย